สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Roblox ใน map One Piece Legendary ไม่ใช่ โอ้โห ก็มาก็เก็บหมดเลยนะครับ น้องๆก็ดูแล้วกัน เอาเรื่อง เข้ามาเพื่อ ฆ่าโดยเฉพาะเลยนะ ผมเพิ่งตายนะครับ ดูดิ ยิงได้17ตัวแล้วก็ตายนะครับ ถือว่า เป็นสกอร์ที่สูงพอสมควรนะครับผม
I hope he's wearing dog tags.
อุ้ยลูกสุนหมดว่ะ ไม่งั้นเมื่อกี้ตายกลางอากาศละ อุ้ย เกิน เดี๋ยว ผมได้ปืนละ
Wow, looks like he's gonna have a closed casket funeral.
อุ้ยรู้สึกหมดว่ะ
Nice!
ต้องใช้แบบปืนที่มันแบบ มีลูกกระสุนเยอะๆสักหน่อยนะครับโอ้ปืนนี้ผมยิ่งไม่ชอบเลย แต่คนอย่างผมละระดับนี้ ลงมาก็ตายเลยครับ2ตัวเลย ตายเลยครับ <laughs> ก็ที่เล่นกับผมยากหน่อยนะ พอดีฝีมือพี่อะมันระดับไหนแล้ว โอ้โหโดนปืนทองก่อนเลยเอ้าทำไมเขามีปืนทองอะ เขายัง ยิงไม่ถึงนะครับมีปืนทองแล้ว อันนี้เก็บสกอร์ใช่ไหม อ๋ออันนี้เก็บสกอร์นะครับผม ยังโนหนึ่งเหมือนเดิม ก็คือ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเจ็บๆแล้วนะครับผม เพิ่งมีคนยิงผมได้เลย ปกติยิงไม่ได้นะครับเพราะว่า ดูเอาแล้วกัน <laughs> เปิดมาตอนแรกก็17คิวครับน้องๆ ก็เฉยๆอ่ะก็โหดเกินนะ ตายเองวะ
I hope he's wearing dog tags.
โอ้โห ต้องมีความใจเย็นนะครับ
Wow, looks like he's gonna have a closed casket funeral.
เก็บรัวๆครับจังหวะนี้
Nice!
เราต้อง มีความใจเย็นนะครับผม เราต้องไม่วู่วาม ไอ้เหี้ย นี่ไงเริ่มละคำหยาบเริ่มมาละ <laughs> โอเค เก็บไปหนึ่ง มันมีคนตุยตัวเลย โอ้โห อันดับหนึ่งอะครับ โอ้โห คะแนนห่างอันดับสองแค่หนึ่งเอง ดีนะผมยังได้อยู่ อันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผม มันก็มีบ้าง คือผมไม่ได้เล่นนะครับผม ไม่ได้เล่นเลย ถ้าผมไม่อัดคลิป นะครับ อันนี้ก็ลองมาเล่นดู มันก็ถือว่า ดีขึ้นนะครับผม ถือว่าเกมทำได้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ฝีมือก็ ยังไม่ตกเท่าไหร่นะครับผม โอเค <laughs> มาดู ของที่เราจะซื้อ ตอนนี้ยังไม่มีของที่เราจะซื้อนะครับผม เดี๋ยวผมใช้เป็นไอตัวนี้ดีกว่า กล่อง อะไรไม่รู้นะครับผม เราลองดู เผื่อมันได้ของดีนะครับ ไม่ดีเลยแฮะ ผมอยากรู้แค่กล่อง 24,000 อ่ะ มันเป็นกล่องอะไร ขึ้นมา โอเค ผมเล็งไม่ได้ครับ ถ้าเล็งยิงไม่โดนเลย เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เห็นไหม ถ้าผมยิงแบบเล็งอ่ะ มันชอบยิงไม่โดนนะครับ เพราะว่า อะไรไม่รู้ เห็นไหมล่ะ น้องๆ คืออะ โดนส่วนจนได้ ก็ดูพี่เป็นแบบอย่างนะครับ <laughs> ถึงจะดีบ้าง ไม่ดีบ้าง เฮ้ย เมื่อกี้ หา คิดสังเกต
They'll have to classify him missing in action.
อุ้ย เขาอยู่เหนือกว่านะครับผม สู้ยากครับคนอยู่บน เพราะเขามองเห็นเรา กว่า
I hope he's wearing dog tags. Wow, looks like he's gonna have a closed casket funeral.
สติ สมาธิมาเต็มครับ จังหวะนี้
Nice!
เอาดิ มาดิ ลูกสุดเรือนั่นเดียวครับ ต้องยิงให้โดนไม่งั้น อด มา นัดเดียวของผมจะ สามารถยิงโดนไหม โอเค
I hope he's wearing dog tags.
โห ไปอย่างรวดเร็วนะครับจังหวะนี้
They'll have to classify him missing in action.
ตอนนี้ก็ เป็นการไอ้นี่เลยนะครับ ก็คือชนะเฉย เป็นการทดสอบอัด คลิปโดยใช้ สกุลไฟล์เป็น AVI นะครับผม ลองดูนะครับผม ว่าเฟรมมันจะ drop ขนาดไหน แล้วก็ใช้การ render แบบ YouTube ปกตินะครับผม โอเค ต่อไปเป็น น่าจะเป็นด่านอะไรไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้เราขอ สุ่มก่อนแล้วกัน ได้หนึ่งกล่องนะครับ ดูซิว่ามันจะได้อะไร ดีๆไหมQ Effect <laughs> เดี๋ยวผมใช้ Q Effect เป็นไอ้นี่แหละ กำลังดีนะครับ ตัวละครเปลี่ยนดีกว่า เป็นแดกคูด้า <laughs> เป็นท่านแดกคูด้านั่นเอง อันนี้ก็ไม่เฮ้ย อันนี้เป็นแบบ อะไรอะ gift shop ร้าน gift shop เดี๋ยวอันนี้เป็น map อันนี้นะครับ map ทะเลทราย แซนดาวหรือเปล่า แต่มันเป็น แบบเปลี่ยนใหม่นะครับผม เป็น แบบ ธีมฮาโลวีนนะครับ มายิงบอสหรือเปล่าเนี่ย เอา อะไร
If they weren't supposed to die, they wouldn't be here.
อะไรครับ เนี่ย ผมได้เป็นผีใช่ไหม โอเค หุย <laughs> ได้เป็นผี ตัวผีนี่วิ่งเร็วมาก
Nice! You turned him into an arts and crafts project!
ฮึบ ฮึบ เป็นเฮ้ยมันเป็นตัวตลกนะครับ สามารถกระโดดได้2ครั้งด้วย โอ้โห ไม่โดน สุดยอด ในเกมเขาทำดีนะ ดู skin ปืนผมเลย <laughs> โดนไป โอ้โห ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะครับผม ดูดิตัวตลก <laughs> วิ่งโคตรไวนะครับผม ยังครองอันดับหนึ่งอยู่ โอเคนะครับ เป็น อุ้ย ดูดิ มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับผม เป็นโหมดอะไรต่างๆ ถือว่าเกมนี้เป็นเกมแบบระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เป็น map ระดับโลกเลย เกมมันระดับโลกอยู่แล้วนะครับ เป็น map ที่ คนเล่นเยอะนะครับผม แล้วก็เป็น map ที่ได้รับรางวัล นะครับผม เฮ้ย นะ เราได้เงินละ เราเก็บซื้อตัวอะไรดี แวมไพร์นี่แหละ มา
Don't worry about it. Just pretend they aren't human.
นี่น่าจะเป็นแบบปกตินะครับผม เป็น standard ธรรมดา โอเคนะครับ เพื่อนจะบังดี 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 โอ้โหยิงไม่ตาย อ๋อ เป็น random ปืนนะครับผม โอเค น่าจะ ต้องคิวให้ได้เยอะๆไหม ไม่ทราบนะครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นเยอะ แต่เป็น ปืนที่ผมไม่ถนัดทางนั้นเลย ไม่หนัดเลย เหมือนได้ยินเสียง โอ้โห ปืนไม่หนัดเลย ดูดิ ผมยิงได้หนึ่งอยู่เลย เขาอันดับหนึ่งไป13แล้ว โอ้โห มีแต่ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย โห จบละ <laughs> โอ้โห ปืนนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย ผมจะได้คิวไหมเนี่ย โอ้ ผมจะได้คิวกับเขาไหมเนี่ย <laughs> เขาคิวไป17แล้วผมยังคิว2เลยผม ยังไม่รู้เลยผมได้คิวใคร โอเค ถือว่าเป็นโชคของเราแล้วกัน มาคิวได้หนึ่ง เฮ้ยเยอะอยู่นะ เหมือนโดนเบิร์น เหมือนโดนเบิร์นจากใครสักคนเหือ อะไรวะ เป็นอะไรอะ โอเคปืนอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยเป็นปืน AK ทองนะครับปืนดีอยู่แต่ผมเล่นไม่ดี เฮ้ยเข้าหัวหนึ่ง เรียบร้อยที่ปืน XD ผม ต้องเอาจริงแล้ว มา บอกเลยจะให้ผม ได้ยิงหัวนะครับ เพราะว่าใครๆก็รู้ว่าพี่น่ะยิงหัวมากยิงหัวมากอะไรวะ ยิงหัวเก่งนะครับ
Wonder what the last thing to go through his head was.
แค่เราต้องนิ่งนะครับผมใจเราต้องนิ่ง โอ้โห จบละ คืออีกแค่1 นาทีเองนะครับโอ้มีแต่ปืนอะไรเนี่ย ต้องตามที่หนึ่งให้ทันครับ จังหวะนี้ ก็สักแปะเถอะวะ โอ้ เกินไป อีก33 วิเองผมน่าจะไม่ได้ที่หนึ่งนะตอนนี้ แต่ก็จะพยายามเพื่อคนดูนะครับ โอเค มีตัวดักว่ะ ต้องรีบฆ่าแล้วต้องฆ่าแบบรัวๆเลยนะครับผม อีก10 กว่าวิเองยังไงก็ไม่ทันนะครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆแล้ววะ โอเค แต่ว่า save ตัวจังวะ โอ้โห curve เฮ้ย curve เข้ามานะครับจบละ <laughs> ว่าแล้วทำไม มันเร็วอย่าง curve นี่เอง โอเคนะครับ โอ้โห ถือว่าสนุกขึ้นนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับ วันนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายนะครับ